เอ้าไม่เล่นแล้วเหรอลูกฮะ ไม่เล่นแล้วเหรอ ถอดคอล่าให้เล่นวงล้อใหญ่เลยแสงดาวไหนขึ้นก่อนขึ้นสิลูกขึ้นเล่นนะ แสงดาว สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะ วันที่31ธันวาคม68นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พวกหนู มาขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาพวกหนูมาตลอดในทุกทุกปีนะคะ เอ้ยดูเนี่ยเห็นไหม เล่นวงล้อให้ดูแล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านนะคะ ขอให้พ่อแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆในปีต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆที่ ดูแล support บ้านน้องแมวนะคะมาตลอดเลยนะคะ น้องหมาน้องแมวที่ขอนแก่นนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีทุกๆท่าน แม่เกียงคนเดียวก็ไม่มีทางที่จะเลี้ยงลูกๆได้เป็นร้อยชีวิตขนาดนี้นะคะ ที่เลี้ยงได้ทุกวันนี้ก็มาจากพ่อแม่ทุกท่านช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยนะคะช่วยกันดูแลช่วยกัน support เวลา น้องๆไม่สบายหรือเจ็บป่วยนะคะ หรือ หลายๆท่านก็ support อยู่เบื้องหลังก็มีนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ แข็งแรงแล้วเก่งมากเลย เก่งมากๆเลยลูก ในปี 2568 นะคะแม่เกียงก็เจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่แม่เกียงก็ข้ามผ่านมันมาได้นะคะเพราะว่าแม่เกียงไม่ค่อยไปสนใจกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแม่เกียงจะมามุ่งเน้นเดี๋ยวพูดผิดมุ่งเน้น <laughs> มามุ่งเน้นในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดีกว่านะคะก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรก็ให้มันผ่านไปนะคะก็ เราตั้งใจดูแลลูกๆให้ดีดีกว่านะคะ มันก็มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์นะคะสุขนี่คือจะมีมากมายแต่มีทุกข์นี่คือเวลาลูกๆเจ็บป่วยเนี่ยแม่เกียงก็จะมีทุกข์นะคะเจ็บป่วยแล้วก็หรือว่าจากไปเนี่ยคือความทุกข์ของแม่เกียงแน่นอนอันนี้นะคะแต่การเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์และสรรพสัตว์อยู่แล้วนะคะแต่ก็ถ้าบางครั้งเกิดอะไรขึ้นก็ทำใจยากเหมือนกันนะคะ ไหนดูสิโตกันหมดแล้วเริ่มเป็นสาวแล้วลูกโอ้โหสวยมากเลย ในปี 2568 นะคะ แม่เกียงก็ได้ช่วยน้องแมวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ถูกทิ้งบ้าง ที่ถูกเลี้ยงแบบ ทิ้งๆขว้างๆบ้างนะคะ ก็ได้ช่วยเหลือมาเยอะแยะมากมายเลย นะคะ ก็มันคง เป็นเวลาที่เราต้องได้ดูแลพวกเขาด้วยแหละนะคะ ก็ไม่คิดอะไรมาก ปีที่แล้วปี 2568 เนี่ย ก็จะมี ทำถูกใจ คนบ้างไม่ถูกใจคนบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ของมนุษย์เรานะคะ ก็จะให้ถูกใจทุกคนทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราเนาะมีชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเขาก็จัดสรรออกจากชีวิตของ เราเองนะคะ ก็จะถูกจัดสรรออกจากชีวิตของเราเอง ถ้าสิ่งไหนดีๆ ก็จะได้ อยู่ร่วมกันนะคะ ดูแลกันไปนะคะ หนูน้อย มิมี่ มิมี่เนี่ยก็ ถูกคลอดออกมาโดยที่การเลี้ยงดูไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็ได้ ดูแล เอามาดูแลกัน หมูมู่ มิมี่ แล้วก็มาม่านะคะ เอานี่อะไรอ่ะลูกโอ้ยขนมันร่วงออกมาเหรอ ขนร่วงออกมา ขนร่วงเหรอลูก เดี๋ยวหวีขนให้อีกนะ ใส่หวีออกมาแล้วมันหลุดออกมา หลุดออกมาไม่หมด โตไวมากเลย ดูแลกันไปนะคะ ไม่ว่าปีไหนๆแม่เกียงก็ต้องได้ดูแล หมาแมวต่อไปนั่นแหละ เราก็ไม่ต้อง ว่าปีนี้จะเป็นอย่างนี้ ปีนั้นต้องเป็นอย่างนั้น <laughs> มันจัดสรรไม่ได้นะคะ มันบังคับ เรื่องของอนาคตไม่ได้ เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเจออะไรบ้าง เจอแบบไหนบ้างนะคะ แต่ในแต่ละวัน เราก็คิดว่าเราทำดีในแบบฉบับของเราอยู่แล้วนะคะ พี่แซม การทำดีของเราเนี่ย เราก็จะให้ทุกคนคิดว่าเราทำดีทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ เราก็คิดว่าเราทำดีตามที่เราทำได้แล้วนะคะ ก็จะให้ดีทั้งหมดมันก็คง ยากมากนะคะ แม่เกียงก็พยายามสอนตัวเองมาตลอดเลยนะคะ ว่าอย่าหลงตัวเอง เวลาถูกชื่นชม หรือถูกทุกท่านชื่นชมเยินยออะไรพวกนี้นะคะ อย่าหลงตัวเอง อย่า ทำตัวว่าตัวเองเก่งหรือตัวเองเด่นอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แม่เกียงจะสอนตัวเองมาตลอดว่า เราก็ต้องนอบน้อมกับคำพูดของ ที่ทุกท่านชื่นชม แล้วก็ให้พรมานะคะ เราก็นอบน้อมรับนะคะ แล้วก็สอนตัวเองว่า เรา จะทำดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปไม่ใช่เรื่อยๆเลยตลอดไปนะคะ จะต้องทำดีตลอดไป ทำเท่าที่ชีวิตคนคนหนึ่งจะทำได้นะคะ แต่คงไม่ถูกใจคนทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราอยู่แล้วนะคะ อย่างแมวโรตีเนี่ยก็ได้ช่วยเขามานะคะเนี่ยช่วยเขามา ในปี 68 นะคะ ก็ ถ้าไม่ได้ช่วยพวกเขามาพวกเขาก็คงไม่ได้มาอยู่สุขสบายแบบนี้นะคะ นี่แหละ การที่เราเลี้ยงแมว เราเห็นแมวลำบากมันก็ทนไม่ได้ แม่เกียงก็ไม่อยากจะมีแมวเยอะไม่อยากมีแมวในมือเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่า เมื่อเราเห็นแล้วมันทนไม่ได้นะคะเราก็ต้องดูแลเลี้ยงดูเขาต่อไปนะคะ วันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้ได้นะคะ นี่ดูไหมเห็นไหมซนแล้วเนี่ย ปีนเนี่ยเห็นไหม อ่ะแม่โรตีก็ปีนหาหลานน้อย หลานน้อยมูมู มูมูกับมิมี่เริ่มปีนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวได้รับวัคซีน2เข็มแม่เกียงก็จะอาจจะต้องปล่อยเขานะคะเขาเพิ่งได้เข็มแรกดูเขาน่ารักมากเลยปล่อยเขาแล้วก็พอตกตอนกลางคืนก็เอาเข้าห้องนอนเหมือนกับ เด็กๆโรตีนะคะ กลางคืนเข้าห้องนอนตอนเช้าปล่อยให้วิ่งเล่นนะคะ มองหน้า <laughs> แม่พูดเหรอลูกโอ้ยดูพวกเขาเอ็นดูพวกเขา พวกเขาได้รับความรักความอบอุ่น เขาก็มีสุขภาพดีนะคะสุขภาพแข็งแรง แมวเด็กถ้าเราเลี้ยง เอามารวมๆกันตั้งแต่เล็กๆอ่ะมันทำให้เกิดเชื้อโรคได้นะคะเหมือนกลุ่มแรกๆที่แม่เกียงเคยเลี้ยงอ่ะรุ่นเนี้ย รุ่นถั่วเนี่ยแม่เกียงเอาออกมา ให้เขาเล่นตอนนั้นยังไม่ทำห้องแบบนี้นะคะก็ปล่อยออกมาให้เขาเล่นเห็นเขาอยู่แต่ในกรงเล็กๆก็เลยปล่อยออกมาเล่นพอเล่นก็มาติดเชื้อ ไข้หวัดนะคะแต้มออกมาเลยแต้มออกมา ออกมา เอ้า แสงเทียนมาลูกลงมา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 ไม่ต้องจุ้งเขาลูกลงมาแสงเทียนลงมาครับ ลงมาครับลูกลงมาหนึ่งสองสามโดดลงมา โดดลงมาเร็ว โดดลงมา เก่งมากเก่งมาก มีบางคนบอกว่าแม่เกียงเป็นคนที่ใจดีและใจเย็น เราก็ต้องใจดีกับพวกเขานะคะถ้าเราใจร้ายกับพวกเขาเนี่ยพวกเขาก็จะอยู่กับเราไม่ได้พวกเขาก็จะ ทุกข์ใจนะคะเขาก็จะไม่มีความสุขแบบนี้ ใจเย็นเราก็ต้องใจเย็นนะคะเราเจอเรื่องอะไรมาเจออะไรมาเนี่ยเราอย่าไปสนใจแม่เกียงไม่สนใจแม่เกียงก็จะมองผ่านมองข้ามแต่ถ้าอันไหนที่มันหนักหนาสาหัสจริงๆค่อย เอาไปทำตามกฎหมายนะคะก็ ถ้าอันไหนที่มองผ่านมองข้ามได้หรือเราไม่ต้อง ไปสนใจตรงนี้เราก็จะอยู่มีความสุขนะคะทุกวันนี้แม่เกียงไม่สนใจสิ่งพวกนี้เพราะว่า เราตั้งใจเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวในมือเราของเราให้ดีที่สุด อย่างอื่นปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ เขาทำอะไรเขาก็ทุกข์ใจของเขาแบบนั้นเราอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไปนะคะความทุกข์มันอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เรานะคะของเรานี่จะมีแต่ความสุขแล้วก็ สร้าง ความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูได้เห็นเด็กๆในบ้านนะคะว่าพวกเขาอยู่กันยังไง แต่ละวันกินยังไงอยู่แบบไหน บอกเปิดเผยให้รู้หมดเลยว่าลูกๆแต่ละชีวิตอยู่ยังไงแบบไหนทุกคนจะได้เห็นหมดนะคะ ได้เห็นหมดเลยได้ใครอยากเห็นใครอยากเห็นตัวไหนก็จะได้เห็นหมดเลยนะคะ ถ้าทุกคนถามหาตัวไหนก็จะได้เห็นหมดเลย เราบ้านแม่เกียงทุกคนถ้าติดตามแม่เกียงมาตั้งแต่แรกก็คือไม่เคยปิดบัง ลูกๆแมวลูกตัวไหนจากไปลูกตัวไหนป่วยเจ็บป่วยทุกคนจะรู้หมดนะคะ เราจะไม่ปิดบังให้รู้ให้เห็นหมดเลยทุกๆชีวิตทุกๆชื่อไล่ชื่อให้ดูถามหาใครแม่เกียงก็จะถ่ายคลิปให้ดู ทุกครั้งนะคะให้ดูหมดเลยบ้านเราเลี้ยงลูกแบบเปิดเผยนะคะ ให้รู้ให้เห็นให้รู้ทุกมุมของบ้าน พ่อพ่อแม่อยากเห็นใครก็ได้เห็นหมดนะคะ นี่แหละคือบ้าน ที่ เราทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะตั้งแต่เลี้ยงแมวมาตั้งแต่ทำคลิปมานะคะก็จะเลี้ยงลูกแบบเปิดเผยแบบนี้มาตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รักและเมตตาพวกเรามาตลอดทั้งปีและทุกๆปีด้วยนะคะ การทำดีแม่เกียงเชื่อ 100% เกิน100ด้วยถือว่าเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลยทำดีด้วยใจทำดีด้วยใจที่รักหมารักแมวจริงๆ ทุกคนมองเห็นคนที่คิดดีกับแม่เกียงจะมองเห็นว่าแม่เกียงทำดีกับลูกๆแล้วก็รักแมวจริงๆและแม่เกียงเชื่อมั่นในล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าการที่เราทำดีแล้วก็คิดดี เห็นในชาตินี้จริงๆทำดีได้ดีจริงๆค่ะอันนี้ พูดได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทำดีได้ดีจริงๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มองเห็นความดีที่แม่เกียงทำนะคะขอบคุณมากๆที่คอย support ดูแลกันมาตลอดนะคะขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงในปีใหม่ปีต่อๆไปหรือตลอดไปขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆคำว่าพบเจอแต่สิ่งดีๆเนี่ยมันควบคุมได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ